กราบนมัสการภันเตเพื่อนสมณะนะก็ขอเจริญธรรม สิกขมาศญาติโยมแล้วก็นักเรียนทุกๆคน สาธุ นะวันนี้ก็มาพบกันอีกนะตอนช่วงของการเทศก่อนฉันนะ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะปกตินักเรียนมาฟังอาตมาทุกวันศุกร์นะ วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยมา เทศพบนักเรียนเนื่องจากว่าวันนี้ มีการจัด ทำบุญ เลี้ยงทั้งวัดเลยนะเนื่องจากวันครบรอบ7วันตีซะว่า7วันนะ ของพ่อที่นักเรียนรู้จักดีอะนะที่มาอยู่วัดทำงานวัดอยู่ นะพ่อนกพ่อนีอะนะ นกก็อยู่ช่วยพระเตกุสโลนะนีก็อยู่ช่วยงานอาตมามาเป็น10 ปีละ นะ ก็ได้มาช่วยงานวัดทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะถือว่าครอบครัวนี้ได้ นะทำกุศลไว้มากนะ ทั้งโยมแม่ของนีแม่ของนกก็มาช่วยงานนะที่ศูนย์เจาะอยู่เป็นประจำนะก็มาเสียสละช่วยงานวัดกันอยู่คุ้นเคยกับพวกเรากันดีเนาะ ก็ <coughs> ประวัตินิดหน่อยนะประวัติของพ่อของนกกับนีเนี่ยชื่อเขาชื่อนายพยุงพลอยแก้วนะพลอยแก้ว นะเป็นคนดีนะขยันนะแล้วก็อดทน นะไม่ติดเหล้าติดบุหรี่ นะ ไม่เจ้าชู้นะรักเดียวใจเดียวนะ ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหาได้ยากนะในสังคมทุกวันนี้ นะ เป็นคนขยันมีน้ำจิตน้ำใจ นะรักลูกรักครอบครัว นะก็นักเรียนจดนะที่เอามาให้นักเรียนดูเนี่ยนะ มีข้อความที่เขียนไว้ว่านักเรียนลองอ่านดิ อยากรู้ตัวตนต้องทนดูใจ อยากรู้ใจใคร ต้องใส่ใจคน อยากรู้นิสัยอย่าเพิ่งร้อนรน เพราะคนทุกคนรู้หน้าไม่รู้ใจ จริงไหม เห็นหน้าไม่รู้ใจหรอกมันใจเขาจะคิดยังไงเราไม่มีโอกาสรู้นะ ต้องดูกันนานๆเนาะ เมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อนะคนเรามันมีผิดหวังสมหวังได้ในชีวิตคนเราเนี่ยเนาะ เมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อ จงรีบต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้ให้แก่ตน เกิดเป็นคนคิดต่อสู้จะดูดี นะ เกิดเป็นคนมัวท้อแท้ไม่ได้นะจะผิดหวังสมหวังอะไรต่างๆเนี่ย นะ ก็ ถ้าผิดหวังก็นะอย่ามัวท้อแท้ลุกขึ้นมาต่อสู้ นะ ถือว่ามันผิดเป็นครูกันแล้วกันผิดแล้วก็แก้ไขซะเราอย่าไปทำผิดใหม่ นะ อีกอันหนึ่งอันนี้ดีมากนักเรียนเนี่ยมาชอบบทเนี้ย คนเราเนี่ยนะ ต่อให้คุณเรียนสูงขนาดไหนจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์นะ แต่เวลาโกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาบอกด็อกเตอร์กับป.4 ก็โง่พอๆกัน นะ คือโง่แบบ หน้ามืดตามัวเลยมันก็เหมือนกับเด็กป.4 อ่ะนะคนที่เรียนสูงมาเนี่ย โกรธขึ้นมาก็แสดงอาการพูดจาหยาบคายด่าทอผรุสวาท นะน่ารังเกียจเนาะถือว่าเป็นคนที่ไม่มีสติไม่มีสติที่จะควบคุมอะไรจิตตัวเองเลยนะ คนโกรธเนี่ยทุกข์ทรมาน แล้วไม่เกิดประโยชน์เลยแม้แต่คนข้างเคียงหรือว่าคนตัวเราเองด้วยนะ นักเรียนนี่ก็หัดไว้มาอยู่วัดอยู่ นะสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย นักเรียนอย่าไปเที่ยว โมโหโกรธแค้นเคือง ด่าทอทุบตี โทษหนักนะคนที่มาทำร้ายทำลายกันทะเลาะกันในวัดเนี่ย ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยอาจจะถูกตัดคะแนนดีไม่ดีถูกให้ออกเลยนะ เพราะนั้นอย่ามาใช้ความรุนแรงอะไรในที่นี้เขาไม่นิยมความรุนแรง ความรุนแรงเนี่ยมันเกิด มีแต่สัตว์เท่านั้นแหละที่มันไม่มีสติควบคุมนะคนมันต่างจากสัตว์ตรงที่มีคุณธรรมรู้ไหม เพราะฉะนั้นคนที่ยังมุทะลุดุร้าย นะพูดจาหยาบคายด่าทออะไรพวกนี้มันไม่ต่างอะไรกับสัตว์หรอกเพราะควบคุมตัวเองไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นมาศึกษามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยอย่าเป็นคนขี้โมโหนะ เขาบอกเดี๋ยวอาตมาจะบอกวิธีแก้ความโกรธให้นะ เป็นข้อๆไปเลยนะอาตมาเก็บรวบรวมพวกนี้ไว้เยอะเพราะอาตมาเองตัวเองก็เป็นคนขี้โกรธสมัยที่ไม่ปฏิบัติธรรมนะ ขี้โมโหนะ แล้วไม่ได้ดิบได้ดีอะไรเกือบจะเสียอนาคตเสียผู้เสียคนเพราะความขี้โกรธของเราเนี่ย นะ ก็เลยมาเอามาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ระวังไว้นะ ความเกิดมันเกิดขึ้นได้ไงความโกรธเนี่ย เกิดขึ้นเพราะสาเหตุนะดังนี้หนึ่งนะเพราะถูกเขาว่าถูกเขานินทา นะอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นตัวให้ทำให้คนขี้โกรธนะเพราะฉะนั้นต้องอดทน นะ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ว่า ไปโกรธเขาทำไมนะ โกรธแล้วมันก็ให้ทุกข์กับตัวเองนะ เหมือนคนมาด่านะมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่ออโกสกะนะมาด่า พระพุทธเจ้าด่าว่างั้นว่างี้เลยพระเจ้าบอกว่า นี่พราหมณ์ เวลาเธอเอาอาหารมาถวาย นักบวชหรือถวายตถาคตเนี่ย ถ้าตถาคตไม่รับอาหารเธอเนี่ย และอาหารนั้นเนี่ยจะเป็นของใครนักเรียนลองทายที่อาหารจะเป็นของใคร เป็นของพราหมณ์ใช่ไหมก็กลับคืนไปสู่เจ้าของ นะ ฉันไม่รับของเธอเธอไปกินเองเถอะเพราะฉะนั้นความโกรธถ้าคนอื่นเขาไม่รับคุณก็ด่าตัวคุณเองอ่ะโง่ไหม ใช่ไหมเพราะนั้น นะระวังอย่าไปเที่ยวด่าเที่ยวพูดจาหยาบคายมันเข้าหาตัวเอง นะ เวลาถูกทำร้ายทุบตีนะ เวลาถูกทำร้ายทุบตีทำไง นะ พระเจ้าก็สอนสาวกนะสาวกเวลานั่นออกไปบรรยายออกไปอะไรเนี่ยก็ถูกทำร้ายถูกทุบตีอะไรต่างๆนานาเพราะว่ามันก็ไปขัดพวกเจ้าลัทธิสมัยก่อนมันมีเยอะพวกเทวนิยมนะ แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอาเทวนิยมคือไม่นิยมเรื่องของพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มัวเมาหลอกผู้หลอกคนอะไรเนี่ย นะก็ถูกพวกอัญญเดรัจฉีพวกปริพาชกอะไรต่างๆเนี่ย ทุบตีดีไม่ดีฆ่า นะพวก ลูกศิษย์ของพระเจ้าสมัยนั้นเนี่ยตายซะก็เยอะนะ เพราะนั้นก็เลยพระเจ้าก็เลยบอกว่า ก่อนจะไปก็ถามสาวกบอกว่า ถ้าถูกเขาด่าแล้วเธอจะทำไง สาวกของพระเจ้านะพระสงฆ์ในสมัยนั้นก็บอกว่า ถูกเขาด่าก็ยังดีกว่าถูกเขาตี ถ้าถูกตีแล้วทำไง ถูกตีก็ดีกว่าเขาฆ่า แล้วถ้าถูกเขาฆ่าล่ะทำไง ถูกเขาฆ่าก็ดีเหมือนกันแน่ ตายเร็วดี <laughs> ไม่ต้องมาป่วยทรมานนะคือดีไปหมดเลยพระเจ้าบอกอย่างนี้ใช้ได้ออกไปเผยแพร่ศาสนาได้คือไม่กลัวแม้แต่ความตายแล้วก็จบนะแค่นั้นเองนะ เพราะนั้นพระเจ้าก็บอกวิธีการสู้กับ คนที่โกรธที่โมโหอะไรเนี่ยนะ ถ้าถูกกลั่นแกล้งถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบล่ะจะคิดยังไงจะคิดวิธีแก้ยังไง คนเรามันมีปัญญาต้องรู้จักวิธีแก้ คนโกรธเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นอารมณ์ของคนผู้มีปัญญาทราม นะรู้จักคำว่าผู้มีปัญญาทรามไหม เป็นปัญญาโง่นะคนโกรธคนขี้โกรธนี่ปัญญาทรามมากนะ แย่ไม่รู้ทันเท่าทันกิเลสแล้วก็ ปล่อยตัวปล่อยไปตามกิเลสนะ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดเป็นซะมันจะไม่โกรธหรอก แม้จะถูกกลั่นแกล้งถูกคดโกงถูกเอาเปรียบเนี่ย ก็ให้ถือซิว่า เหมือนกับเราใช้หนี้เขาอะ คนเรามันมีหนี้เวรหนี้กรรมกันต่อๆกันมานะเอาละ เราก็ระวังอย่างเต็มที่แล้วยังถูกเขาโกงถูกเขาเอาเปรียบ ถือว่าใช้หนี้ไปมันไป แล้วรู้แล้วไปแล้วอย่าไปก่อหนี้อีกถ้าไปทะเลาะกันอีกอะไรอีกฟ้องร้องฆ่ากัน อะไรต่ออะไรอีกไม่จบอ่ะนะ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ไม่เข้าเรื่องนะ แม้จะไม่ทำร้ายทำเลวอะไรต่อกันก็จริงอ่ะคนเรานะ อยู่ๆนะ ไม่ชอบหน้ากันขึ้นมาเฉยๆอ่ะนักเรียนเคยเจอไหมอาตมาเคยมีนะ ไม่เคยได้พูดไม่เคยได้สัมผัสสัมพันธ์อะไรกันเลย นะแต่เขาเรียกสอนศีลไม่กินกันนะเห็นหน้าแล้วมันหมั่นไส้ไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากพูดเลย นะ ดีไม่ดีจะชวนทะเลาะด้วย นี่เขาเรียกว่านะสอนศีลไม่กินกัน ก็พยายามสร้างเมตตาให้มากๆนะอย่าไปเพ่งโทษอย่าไปเอาความโง่ของเขา นะมาบวกกับความโง่ของเราซึ่งมันก็มีอยู่แล้วอ่ะคนเรามันยังโง่อยู่ตรงนั้นน่ะ นะตราบใดที่ยังไม่บรรลุธรรม อย่าไปเอาความโง่ของเขามาบวกความโง่ของเรา นะอันนี้มันไม่เข้าท่า นะ อีกข้อหนึ่งอีกหลายข้อไม่ใช่อีกข้อนะ ถูกขัดใจถูกขัดเกลาถูกว่านะถูกติเตียนอะไรเงี้ยนะทำอะไรไม่ถูกนะ ก็ให้นึกถึงว่าไงรู้ไหมให้นึกถึงว่า เหมือนเขาเป็นตะไบให้นะ ตะไบเนี่ย มาขัดพระพุทธรูปแต่ตะไบนี่ไม่ได้ดิบได้ดีไม่มีใครเขากราบตะไบหรอก นะแต่เขากราบพระพุทธรูปนะจริงไหมนักเรียนว่า พระพุทธรูปจะเป็นพระรูปที่สวยงามอะไรได้เนี่ยก็ถูกตะไบมันขัดถูขัดสีจนกระทั่งเป็นพระพุทธรูปที่งาม เพราะฉะนั้นคนที่ถูกขัดเกลาและอดทนได้เนี่ยคนนั้นก็เหมือนกับ เหมือนกับพระพุทธรูปนะ ไม่มีใครเข้าไปกราบตะไบหรอกตะไบทำหน้าที่เยอะนะพระพุทธรูปนั่งอยู่เฉยๆเลยแต่มีคนกราบนะเพราะได้ถูกขัดเกลา ยอมให้เขาขัดเกลาได้นะ อย่างนี้เขาเรียกคนคิดเป็นนะ ที่ถ้ามีความอาฆาตพยาบาท นะ เคยทำให้เขาเจ็บใจก็ถือที่ว่ามันเป็นวิบากเก่านะอย่าไปต่อวิบากอีกนะ ไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทอะไรเขาอาฆาตพยาบาทมันก็เท่านั้นแหละนะเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันเปล่าๆเนี่ย เวลาถูกขัดผลประโยชน์นะเกิดการอิจฉาริษยา นะ ความอิจฉา ย่อมกลืนกินผู้อิจฉาเอง ไปอิจฉาเขาทำไมเขาได้ดีก็น่าจะส่งเสริมไปอิจฉาเขานะความอิจฉาเนี่ยมันจะกลืนกินตัวเองนะโง่ตัวเองนะทุกข์ร้อนตัวเอง นะเกิดหงุดหงิดอารมณ์ค้างเห็นใครขวางหูขวางตาไปหมด นะ ใครมีจิตแบบนี้มากๆนะอะไรอะไรก็ขวางหูขวางตาอะไรเห็นอะไรต่ออะไรไม่ถูกจิตถูกใจไปหมดไอ้พวกนี้ไม่ช้าก็เป็นบ้า นะเป็นโรคประสาท นะ โง่อัตตาใหญ่ นะอัตตาใหญ่ นะคิดว่าข้าเนี่ยใหญ่ที่สุดละนะไปเที่ยวว่าเพื่ออะไรไม่ถูกใจไปหมด เพราะฉะนั้นต้องรู้จักเอาธรรมะมาแก้นะ นี่คือวิธีการโอ้ไม่ง่ายนะนักเรียนต้องทำความคิดให้ถูกคิดให้ดีๆการที่จะละความโกรธได้มันกินลึกนะกินโอ้โห ไม่ใช่แก้ง่ายๆเลย ลักษณะของคนโกรธง่ายเป็นไงรู้ไหมนักเรียน คนโกรธง่ายคือพวกมีมานะอัตตาแรง ชอบเอาแต่ใจตัวเองนะเคยถูกเอาใจมามาก อาตมานี่ขี้โกรธเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถูกเอาใจมามากเป็นลูกคนโตนะของพ่อแม่ของครอบครัว แล้วโตมานี่ก็ตอนเรียนหนังสือก็เป็นหัวหน้าชั้นมาเกือบตลอดเลย นะจนกระทั่งเรียนม.7 ม.8 สมัยก่อนเขาเรียกม.7 ม.8 ก็เป็นหัวหน้าชั้น เป็นลูกเสือก็เป็นในหมู่ เขาเรียกเป็นหมู่ลูกเสือนะ มันก็เลยอัตตาเยอะ นะหลงตัวคิดว่าเรา เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าก็มาก่อน จะขี้โกรธง่ายนะหลงตัวเองง่าย นะ เป็นคนที่ค่อนข้างปัญญาไว แต่ไร้คุณธรรม นะพวกปัญญาไวหัวดีพวกนี้ขี้โกรธง่ายนะ รับรู้อะไรเร็ว นะแต่จับจิตตัวเองไม่ค่อยเก่ง ถือสาเก่ง จะเป็นคนช่างทุกข์ไม่รู้วิธีควบคุมจิตใจตัวเองนะพวกนี้ก็โง่เหมือนอย่างที่ว่า รู้จนจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกแต่เวลาโกรธขึ้นมาก็โง่พอๆกับคนจบป.4 นะ สาเหตุที่คนโกรธง่ายเพราะว่าเป็นคนโง่กิเลสหนา มีความมุทะลุดุร้ายโดยสันดาน เช่นพวกมิจฉาชีพพวกเสือร้ายพวกอำมหิตโหดเหี้ยมอ่ะพวกนี้มันโดยสันดานของมันอยู่แล้วแก้ไม่ได้นะ มันจะใช้ความรุนแรงเหมือนสัตว์ป่าสัตว์ป่าเวลาโมโหใครไปเข้าใกล้เสือเข้าใกล้สิงห์เนี่ยมันก็ตะปบเอาใช่ไหม เห็นไหม ทีนี้ลักษณะของคนที่ไม่ค่อยโกรธล่ะเป็นยังไงนะอันนั้นก็แบบเคยคิดกันไอ้หมอนี่ไม่ค่อยโกรธใครเว้ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันโกรธไม่เป็นนะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาทานไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราวกับใครไม่ค่อยสนใจใครชอบอยู่คนเดียวนะเลือกคบคนที่ ไม่ค่อยขัดใจเรา อย่างนี้มันก็ไม่โกรธเขาสิมันก็แน่นอนอยู่แล้ว นะ หรือไม่ก็เป็นคนสมองช้านะตามเรื่องอะไรเขาไม่ค่อยทันเขาด่าไปแล้วยังไม่รู้ตัวเลยนะ มีเหมือนกันนะคนประเภทซื่อบื้อนะ รู้สึกช้าเฉื่อยชา คนพวกนี้โกรธไม่ค่อยเป็นหรือโกรธไม่ทัน <laughs> ดีเหมือนกันนะมันไม่ทุกข์ดีนะแต่มันโง่เนาะ เป็นคนที่มีคุณธรรมอันนี้สูงละ เป็นคนที่มีคุณธรรม รู้จักฝึกอบรมจิตใจปล่อยวางเก่งจิตใจเยือกเย็นสุขุม นะ นี่ก็คือเรื่องของความโกรธก็มาแถมให้นักเรียนฟังนะ ทีนี้เรื่องราวของเรื่องที่จะเทศวันนี้ก็คงจะมีทั้งเผื่อทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ คือคนเราเนี่ยเกิดมาก็ต้องมีพ่อแม่มีครอบครัวมีอะไรต่างๆมีพี่น้อง นะ อยู่ไปพอเราโตพ่อแม่ก็แก่ลงในที่สุดก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ล้มตายนะเป็นกันอย่างนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยชีวิตมันไม่แน่นอนเลยนะมันจะไปเมื่อไหร่อะไรต่ออะไรเมื่อไหร่ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้น นะ การมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็อย่าประมาทนะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้น เกิดมาชีวิตเนี่ย ไม่ควรประมาทเลยแต่มาทุกวันนี้นะอาตมานึกถึงตัวเองอยู่เสมอเลยนะมาก็อายุย่างก็70แล้ว นะ70กว่าแล้ว70เผลอเดี๋ยวแป๊บเดียวไป73แล้ว มันจะเข้า80แล้วเนี่ยนะ อะไรมันเริ่มทรุดโทรมนะ สุขภาพอาตมาไม่ค่อยดีอะไรเลย นะรู้สึกมันจะดาวลงอยู่เรื่อยๆนะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรง นะ อะไรเป็นอยู่อย่างเงี้ยตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังมีบุญไว้ยังได้หายใจขึ้นอีกวันหนึ่งนะยังทำอะไรต่ออะไรได้ไม่ติดเตียงก็ดีละ นะ ยังเดินเหินได้ยังเข้าห้องน้ำห้องท่าช่วยตัวเองได้ แต่มันทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะ ก็ยอมรับความจริงมันเป็นไงก็เป็นไปนะ คนเราเกิดมาเนี่ยเขาบอกว่า เวลาตายเนี่ยนะ มีอยู่สองอย่าง นะ มีอยู่สองอย่างคุณจะเลือกเอาคุณจะตายแบบไหน นะคือ ตายอย่างมีที่พึ่งอันสมบูรณ์ นะหรือสมบูรณ์ไปด้วยที่พึ่ง นะอันนี้ต้องปฏิบัติธรรม นะต้องปฏิบัติธรรม คุณต้องมาสร้างกุศล ผลบุญให้กับตัวเองนะอย่างมีสมาธิฐิ นะต้องวงเล็บไปด้วยทุกวันนี้ปฏิบัติธรรมคิดว่าได้บุญแต่จริงๆแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ ไปเที่ยวนั่งหลับหูหลับตา สวดมนต์ภาวนาอะไรต่างๆแต่ไม่รู้เรื่องกิเลสเลยไม่รู้เรื่องการลดละกิเลสเลย ตายไปแล้วได้ดี คุณจะเอาแบบไหนเลือกเอานะ ตายไปแล้วได้ดี กับตายไปซักก็ดี <laughs> จะเอายังไง ระวังอย่าให้ลูกหลานบอกตายไปซักก็ดีอย่างนี้หมดท่าเลย นะ ตายไปแล้วได้ดีดีกว่าตายไปอย่างมีที่พึ่ง นะ สมบูรณ์ไปด้วยที่พึ่งหรือคุณจะตายแบบไปแบบไม่มีที่พึ่ง คนที่ตายไปแบบไม่มีที่พึ่งนี่หมดท่าเลยคุณคิดดูนะเวลาตายนักเรียนนึกให้ดีนะ เราเผาศพมันรู้กี่ศพแล้วนะที่เมรุเราเนี่ย มันน่าวังเวงนะ ศพ ถูกหามเข้าไปใส่เตา แล้วก็เป็นควันออกมาไม่รู้ไปไหนแล้วทีนี้จิตวิญญาณไปไงตายไปก็ไปคนเดียว แล้วไม่รู้ไปไหนด้วยมันขึ้นอยู่กับวิบากของแต่ละคนละ นะมันเป็นเรื่องที่โอ้โห สุดจะวังเวงแล้วคุณจะมาคิดอะไรไม่ทันแล้วล่ะไหนๆก็ มันก็ตายละนะเพราะฉะนั้นก่อนตายนี่สำคัญมาก นะ มันมีเรื่องที่ควรจะต้องระลึกให้ดีเรื่องของความตายเนี่ย นะ อาตมากลัวบอกตรงกลัวมากเลยเรื่องนี้ถ้าไม่งั้นอาตมาไม่มาบวชหรอกเหตุที่มาบวชก็เพราะกลัวเรื่องนี้ นะ คนเราเนี่ยมันมีกิเลสเนี่ยนะ มีกิเลสเนี่ย ถ้าคุณไม่เอากิเลสออกตายไปพร้อมกับกิเลสนะคุณจะทุกข์ทรมานไปตลอดตลอดกับตลอดกาลแม้ ภพหน้าชาติหน้า ยกตัวอย่างเช่น นะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราติดบุหรี่นะหรือติดเหล้าเนี่ย นะ เอาละ เวลาติดเนี่ยเวลามันอยากเนี่ยนะ อยากสูบบุหรี่อยากกินเหล้าเนี่ยมันทุกข์ทรมานนะ คุณมีชีวิตอยู่คุณมีร่างกายอยู่เนี่ยคุณยังแก้ทุกข์แก้ความทรมานเพราะความติดเนี่ย มันยังไปหาซื้อมาแล้วมาเสพมาสูบมากินได้ใช่ไหมมันยังแก้ทุกข์ไปได้หน่อย นี่ถ้าคุณตายล่ะ คุณตายเนี่ยวิญญาณมันยังอยู่นะไอ้ความอยากเนี่ยมันไม่หมดไปเพราะคุณไม่ได้ล้างตอนที่มีชีวิตอยู่ นะ ตายไปแล้วมันไม่มีร่างกายไม่มีไอ้สังขารไม่มีอะไร เหลืออยู่แล้วเนี่ย เวลาอยากขึ้นมาเนี่ยคุณจะทรมานมากเลยมันไม่มีอะไรจะกินกินก็ไม่ได้เพราะไม่มีปากไม่มีอะไรแล้วถูกเผาไว้หมดแล้วอะนะเหมือนเราฝันนะ มันไปอยากในฝันทำอะไรก็ไม่ได้กินอะไรไม่ได้มันโอ้โหฝันอย่างทรมานเลย นะ ยกตัวอย่างแบบนั้นนะ เพราะนั้นอย่าไปสะสมสร้างกิเลสความอยากอะไร ไว้มากมายเพราะมันกินอะไรไม่ได้แล้วตายไปเนี่ยมันมีแต่วิญญาณมันรับรู้นะวิญญาณเนี่ยมีความรับรู้ วิญญาณังอนิทัสนังอนันตังสัพพโทปพังทุลคมานังอะไรเงี้ยนะ โอ้อาตมาไล่ยังไม่ครบนะไม่ได้เตรียมเรื่องนี้นะ คือมันไม่มีรูปร่างไม่เห็นไม่มีใครเห็นแล้วไปไหนก็ไม่รู้ทุลคมังไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่อจินไตยไม่มีใครรู้ใครเห็นหรอกนะ แต่อย่าคิดว่าไม่มีนะ พบหน้าพบอะไรต่างๆอาตมาถึงบอกโอ้โห คนไม่มาปฏิบัติธรรมนี่โง่จริงๆไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลยในชีวิตตายก็ตายเปล่า นะถูกมอมเมามัวเมาไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณอยากตายอย่างมีที่พึ่งหรือตายอย่างปราศจากที่พึ่ง คิดดูนะ อันนี้อาตมาถึงอนุโมทนากับคนเฒ่าคนแก่นะ มาอยู่วัดเนี่ยโยมดีละโยมมีที่พึ่งละนะถ้าไม่แน่จริงโยมไม่อยู่กันได้เป็น10 ปี20 ปีจนแก่จนเฒ่าหรอกนะเพราะเราต้องหาที่พึ่งให้กับตัวเราเองละพ่อแม่พี่น้องช่วยเราไม่ได้หรอก ลูกหลานอะไรก็ช่วยเราไม่ได้ตัวใครตัวมันละนะยามแก่ยามเฒ่า ยามจะจากไปเนี่ยนะช่วยอะไรใครไม่ได้ต้องช่วยตัวเองนะการมาเสียสละมาบำเพ็ญอยู่เนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดละ นะเพราะฉะนั้นนะ ก่อนที่แม้เรายังไม่ตายเนี่ยแก่เฒ่าไปแล้วเนี่ยนะเขาเรียกเป็นผู้สูงวัยเนี่ย ก็พยายามดูร่างกายดูแลร่างกายดูแลสุขภาพเขาบอกการดูแลสุขภาพของคนแก่คนเฒ่าให้แข็งแรงทำไงรู้ไหม นะ กินให้อิ่มนอนให้หลับ นะถ่ายให้คล่องกินอิ่มนอนหลับขับถ่ายดีนะเขาบอกนะขยันหายใจไว้บ้าง ไหนใครขี้เกียจหายใจบ้างอ่ะ มันก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม หายใจไม่ต้องขยันอยู่แล้ว แล้วระวังอย่าลื่นล้ม นะอาตมานี่ระวังมากเลย ลื่นล้มไปแล้วบอกโห ต้องมาหยอดข้าวต้มกันเนี่ยมันทุกข์ทรมานแล้วก็เป็นภาระคนอื่นด้วยเจ็บปวดด้วยนะ และประการหนึ่งก็คือเขาบอกว่า ธรรมดาของสวผู้สูงวัยนะ อะไรแล้วก็ง่าย นะเดี๋ยวว่าจริงไหมดูตัวเองนะ หนึ่ง จะลืมง่าย สองจะล้มง่าย <laughs> ไปพูดว่าจริงไหม ล้มง่ายเคี้ยวเรียกแข้งขาไม่ค่อยมีแรงมันจะล้มง่ายต้องระวังอาตมาต้องถือไม้เท้าแล้วตอนเนี้ย นะเดินไปไหนมาไหนต้องระวังแล้วไม่อยากให้ล้มนะ ลืมง่ายล้มง่ายเจ็บง่ายป่วยง่าย เห็นไหม เพราะมันเสื่อมแล้วร่างกายตรงสังขารอะไรมันก็เริ่มเสื่อมไปแล้วนะเจ็บง่ายป่วยง่ายหงุดหงิดง่าย <laughs> มันไม่ได้อย่างใจง่ายนะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ งอนง่าย <laughs> ใครขี้งอนบ้างล่ะนะผู้สูงวัยเป็นไหม โมโหง่าย เหนื่อยง่าย หลับกลางวันก็ง่าย <laughs> เป็นไหม ผู้สูงวัยก็เป็นอย่างนั้นนะเนี่ย ธรรมดาของผู้สูงวัยก็ว่าไว้นะ คนเรามีวิบากนะวิบากคือสิ่งที่สร้างสมมาแล้วต้องมีวิบากแต่ก่อนจะมาคิดว่าวิบากเนี่ยมันล้างไม่ได้นะ คนเราทำอะไรไว้ก็ต้องชดใช้ไปแบบนั้นน่ะ นะ แต่โดยลึกๆแล้วพ่อครูพ่อท่านบอกว่า นะวิบากเนี่ย นะมันสามารถทำให้มัน ลดลงได้ ใครอยากรู้บ้างโอ้โห วิชานี้นี่สุดยอดเลยนะไม่มีใครเทศได้อย่างพ่อท่านเรื่องนี้แล้วมันมีเหตุมีผลด้วยนะ วิธีลดวิบากเพราะคนเราไม่อยากจะรับวิบากอะไรมากใช่ไหม มาเจ็บไข้ได้ป่วยมานอนติดเตียงเป็นแผลกดทับอะไรโน่นไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหมันทุกข์ทรมานมากนะ วิธีการ ลดวิบากก็คือหนึ่งคุณต้องสร้างกุศลวิบากไว้ให้มากๆนะ กุศลวิบาก ถ้าสร้างมากเท่าไหร่อกุศลวิบากมันจะตามไม่ทันเหมือนหมาไล่เนื้อถ้าเราวิ่งเร็วหมาที่มันคอยไล่งับเราหมานี่คือวิบากอ่ะ มันก็ไล่ตามเราไม่ทัน นะ หรือถ้าพ่อท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ น้ำเหยือกใหญ่ๆนะหรือตุ่มใหญ่ๆมีสีดำอยู่หยดเดียวเนี่ย นะน้ำนั้นก็เป็นสีดำแต่ถ้าเราเติมน้ำใสลงไปมากๆมากๆมากๆสีดำนั้นก็จะหายไปกลายเป็นน้ำใสแต่สีดำไม่ได้ไปไหนนะแต่มันมองไม่เห็นเพราะน้ำใสมันเจือจางหมด นะนี่คือวิธีการแก้วิบากนะลดวิบาก นะ เพราะนั้นต้อง ทำความดีทำกุศลทำสร้างบารมีให้มากๆมันจึงจะลดวิบากได้ สองพยายามฆ่ากิเลสที่เกิดขึ้น นะ คุณจะมารู้เรื่องของกิเลสนะมารู้จักจับกิเลสได้คุณต้องมาปฏิบัติธรรมแล้วนะไม่งั้นจะไม่มีทางรู้กิเลสได้ง่ายๆเลยนะแล้วไม่รู้ยังไม่รู้เลยไปฆ่ากิเลสอะไรได้ไม่มีทางเลยนะ เพราะนั้นต้องฆ่ากิเลสที่เกิดขึ้นในจิตตลอดเวลา นะอย่าให้มันมีวิบากใหม่ สุดท้ายคือคุณต้องปฏิบัติตัวให้เป็นพระอรหันต์ เพราะนั้นสุดท้ายเนี่ยหมดเวลาแล้วก็คือ เกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยนะ ยังไงไงเราก็ต้องตายเหลือเวลากันอีกไม่มากแล้วนะอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนไก่ อยู่ในกรงอยู่ด้วยกันสองตัวเนี่ยแต่จิกกันเอาจิกกันเอาแต่ในที่สุดแล้วไก่สองตัวนี้ก็ถูกเขาเชือด นะเอาไปเป็นอาหารแล้วมาจิกตีกันทำไม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นไก่ที่เอาแต่จิกตีกันอยู่ในกรงรอวันถูกเชือดมันไม่เข้าท่าที่จริงมีเรื่องเล่ากว่านี้เยอะนะแหมแต่มันจะได้เวลามันหมดแล้วนะจะเกินไปเดี๋ยวก็นักเรียนจะโมโหหิวเอา นะแต่อาตมาจะอยู่ไม่ได้นะเอาละสำหรับวันนี้ก็คงจะขอแสดงธรรมก่อนฉันสำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะอ้าวก็ขอเจริญธรรมพวกเราทุกๆคนอ้าวสาธุ